การเผาเศษกิ่งไม้ใบไม้ ภายในควันที่เกิดจากการก่อไฟพวกนี้มันจะมีก๊าซเอทิลีนเกิดขึ้น ซึ่งมันเป็นก๊าซตัวเดียวกันกับที่เป็นฮอร์โมนในพืช ก็คือฮอร์โมนเอทิลีน เอทิลีนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในพืช แล้วมันมีบทบาทต่อการสุกและการแก่ ของพืช พืชหลาย ๆ ชนิดมันต้องแก่ก่อนพอแก่เสร็จปุ๊บมันจะออกดอกได้ เพราะฉะนั้นในไม้ผลฮอร์โมนจิบเบอเรลลินลดลงเมื่อไหร่เอทิลีนเพิ่มสูงขึ้นเมื่อไหร่มันจะออกดอกได้ สมัยก่อนเขาถึงมีการลมควันไงแล้วเขามีการสังเกตว่า เออไอ้ต้นไม้ต้นไหนที่มันได้ควันแล้วการออกดอกมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นอกจากในควันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเมื่อไรก็ตามพืชมันเครียดมันจะมีการสังเคราะห์ฮอร์โมนเอทิลีนเพิ่มสูงขึ้น การกักน้ำการกักโศก การงดน้ำทำให้ใบเฉาต้นเฉาใบห่อ มันเกิดความเครียด เมื่อเกิดความเครียด มันจะมีการสร้างเอทิลีนเพิ่มสูงขึ้นภายในต้นโดยปกติ มันถึงออกดอกได้ การที่เขาจะออกดอกได้ หนึ่ง จิบต้องลด สอง เอทิลีนต้องเพิ่มสูงขึ้น แล้วต้องมีการสะสมคาร์โบไฮเดรตหรือการสะสมแป้งและน้ำตาลต้องสูงมากๆ แล้วมันสะสมอยู่ที่ลำต้นกับกิ่ง